เนี่ยเกี่ยวไม่ก็อะไรนะ
อืมน้อง ครีมหาพี่โมเมครับวันนี้ได้กินของฟรีก็เยอะเลย
ไม่เกี่ยวอะไร ว่าเป็นเตรียมลงตัวได้ไหม
ครีมอย่าครีมจีน่า
เม รับเพลงไหมเมจ๋า
ไม่หาแต่หนุ่มๆเมเมเม
ร้อย
ต่อยครีม
อ่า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  อาปากอาปาก เอออาปากเออ ไอ้ลูกเสียแม่ลูกที่ได้กิน เสียแม่มาตา นี่มาให้นี่มาให้มาให้ ไม่ให้ไม่ให้อันนี้ไม่ให้อันนี้จ๋าก่อนจ๋าก่อน จ๋าก่อนจ๋าไม่สวยไม่สวยไหมเนี่ย สวย สวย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  สวย ไม่สวย ไม่สวยย่อขาสวยย่อขาสวยย่อขาขาสวยสวย สวย โอ้โอ้ตามตาม
ถอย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 โอ้ยเย่ง ถอย
ไหนครับเมย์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 เก็บเก็บตะกร้าหน่อยเมย์จ๋าสวยจ๋าสวย จ๋าสวยจ๋าสวย จ๋าสวย อ่ะไป มือใหญ่ครับช้าง อ่าตะกร้าตะกร้าเก็บตะกร้าขึ้นหมดเลย หมดแล้วหมดแล้ว เมย์เมย์จ๋าเก็บมาเมย์เมย์ เมย์ โอ้เสียงเสียงคนละ เสียงหวานคนละแบบเลยครับ น้องครีมจะหวานกว่าครับน้องครีม น้องครีมจะหวานมากเลย
พี่คะพี่มีแอปได้ยี่สิบ
ไม่มีครับ
เอาหนูจะให้ช้างคนละตัว
กอดวันนี้กอดผู้บ่าวเลย
อ่า ประกบครับ
<laughs>
ตัวประกบ โอ้โห
Ada orang makan kalau ni.
นี่
อะโดนมาครั้งอะโด
ยังยังยังครับ คือถามว่าอายุคือได้แล้วครับอายุแต่ร่างกายคือยังไม่พร้อมครับก็คือยัง ทรงยังเด็กอยู่ครับ เดี๋ยวคือถ้าคือติดไปแล้ว กลัวเธอจะกดคำว่าแม่ไม่เป็นครับ
เป็นบริษัทเกี่ยว
อืม เราใครอยู่โครงการนะครับ มาอยู่ได้ครับในโครงการ ดูเธอ ดูเธอทำ เฮ้เออ โอ้โห
น้องครีมทำไมวุ่นวายกว่าเขายังน้องครีมนี่ฮะ ครีมเอ้ยทำไมวุ่นวายกว่าเขาอย่างนี้
ดูดูสูงมาก ต้นท้ายใหญ่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตัดอ้อยกินอ้อย
ตรงนี้ครับตอนอ้อยครับตรงนี้อย่าลืมไปตัดอ้อยครับตรงนี้ ตรงนี้ตีห้าตีห้า
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
ตี
เต้นหน่อยเต้นหน่อยเออเต้นหน่อยเออเต้นหน่อย เต้นหน่อยเลย
พอกินพอกิน
พอกินนะ
อะไรสุดมาไปดูกันครับ
น้องครีมมาหาพี่โมเมก็พอแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะพาน้องครีมกลับแล้ว ขอขอบคุณมากครับที่ได้กินอาหารหวานๆจากน้องโมเม คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ